เบลล่าราณีเผยเบื้องหลังวิลชวิณเล่น MV ให้ปาล์มมี่ เบลล่าราณีนั้นเล่าถึงโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์เมื่อหวานใจอย่างวิล ชวิณ เจียรวนนท์มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอซ่อนกลิ่น ในคอนเสิร์ตการกุศลของปาล์มมี่ว่า ตอนแรกหนุ่มวิลแค่ตั้งใจไปเป็นเพื่อนและไปส่งเธอที่งาน แต่สุดท้ายนั้นก็ตัดสินใจอยู่ชมคอนเสิร์ตด้วย จากนั้นหนุ่มวิลนั้นก็เกิดไอเดียสุดฮาว่า ถ้าเขานั่งเศร้าๆ หรือนอนร้องไห้ในฉากที่เบลล่าถ่ายทอดอารมณ์เศร้าจะเป็นยังไง ซึ่งก็ทำเอาเบลล่านั้นปิ๊งไอเดียชวนวิลมาร่วมเล่น MV ด้วยกันแบบสดๆ บนเวที โดยให้วิลนั้นแค่เดินหันหลังให้กล้อง ซึ่งตอนแรกนะทั้งคู่นั้นก็พูดคุยกันเล่นๆ แต่สุดท้ายวิลนั้นก็ลองทำดู เพราะมีรอบซ้อมก่อนหน้าและคิดว่าน่าจะพอทำได้ งานนี้สาวเบลล่านั้นก็ยังได้แซวหวานใจว่านักแสดงคนนี้ค่อนข้างจะอินดี้นิดนึง และเมื่อถูกถามถึงโอกาสที่ได้รับงานคู่กันอีกในอนาคต โดยเบลล่านั้นก็ได้เผยว่า เคยมีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่ตอนนั้นวิลยังไม่พร้อม และกำลังปรับตัวอยู่ แต่ตอนนี้อาจจะปรับตัวได้แล้วก็ได้ แบบเนี้ยโอกาสหน้าเราอาจจะได้เห็นวิลและเบลล่าเนี่ยรับงานร่วมกันก็เป็นได้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ